สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับนาริตาซังนะครับ วันนี้เรามาสอนวิธีเปลี่ยนกรองอากาศ เอ็ม เอส กันเป็นเจ้า เอ็ม เอส ตัว หนึ่งสองห้า ตัวเก่านะครับ ก็คือเป็นตัวแรกนั่นแหละโฉมแรกอันนี้ปี สองพันสิบสาม เนาะ ก็คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะทั้งในตัว เอ็ม เอส ตัวเก่าแล้วก็ เอส เอฟ นะ ส่วนตัวกอมนี่ผมไม่ไม่ชัวร์เหมือนกัน เออ อ่าโดยที่อุปกรณ์ที่เราจะใช้หลักๆก็จะมีไขควงตัวสั้นนะครับ แต่ถ้ามีไขควงตัวยาวได้ก็ดี เพราะว่าสาเหตุที่ต้องใช้ตัวสั้นเพราะว่าไอตัวน็อตด้านในตรงเนี้ย เอ่อ น่า น่าจะพอเห็นอยู่เนาะ เนี่ยครับ น็อตตัวเนี้ยมันจะไขไม่ได้ มันจะระยะตรงเนี้ยมันสั้นเลยต้องใช้ตัวสั้น ส่วนไอ้พวกที่เหลือสี่ ไอ้สามตัวที่เหลือเนี่ย ใช้ตัวยาวได้ ไขควงตัวยาวได้ โอเค นี่ผมได้ไขไว้ประมาณนึงละ ไขออกไว้ประมาณนึงละ เดี๋ยว ใช้มือหมุนก็น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวขอเอาออกสักครู่นะ ขอพอสไว้ เอาละครับ อ่า โดยหลักๆเนี่ย อย่างที่บอกอันเนี้ยตัวกรองอากาศนะ ก็จะมีน็อตตัวนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปด หลักๆก็ประมาณนี้ครับ เออ อันนี้รถผมเพิ่งล้างเสร็จ มันก็อาจจะดูเปียกๆหน่อยเนาะ นี่ครับ แล้วอันนี้คือโฉม เออ สภาพด้านในเนาะ นี่คือสภาพด้านในครับ โอเค พอด้านในเนี่ย เราก็ต้องเอาน็อตตัวนี้ออก อ่ะ เดี๋ยวขอสักครู่นะครับ ฟึบ เอาละครับ โดยนี่คือสภาพของกรองอากาศนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเพิ่งเปลี่ยนไปได้ไม่นาน ก็มันเลยสภาพยังใสๆอยู่เนาะ นี่นะครับ โดยอันนี้ก็สภาพด้านในเนาะ ก็คือพอเราเราถอดน็อตออกมาปุ๊บ เราก็ดึงกรองอากาศนี้ออกมาได้เลย แล้วพอเราจะใส่เข้าไป อ่ะ แป๊บนึงนะ พอเราจะใส่เข้าไปเราก็ใส่ เอ่อ นี่นะครับ เอาเข้าไปด้านในให้ลงล็อก มันจะมีร่องของมันอยู่ ร่องของกรอบ กรอบกรองอากาศ พูดในแง่ของกรองอากาศเดิมหรือทรงเดิมนะ อาจจะเป็นกรองอากาศแต่งแต่ว่าเป็นทรงเดิม โอเค แล้วพอทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอาน็อต เอาน็อตเจ้าตัวนี้ ใส่ล็อกเข้าตรงนี้เหมือนเดิม โอเค โอเค หลังจากที่เราใส่กรองอากาศเสร็จคือนะครับ เราก็เอาฝา เอาฝากลับคืนใส่ที่เดิม ชึบแป๊บนึงนะ ชึบ ใช้มือเดียวอาจจะทุลักทุเลหน่อย อ่า โอเค นี่นะครับ ลงร่องแหละ พอลงร่องเนี่ยมันก็จะสามารถแบบ ล็อก ล็อกติดไว้โดยไม่ต้องขันน็อตก็ได้ แต่ว่าแน่นอนมันต้องขัน คือตอนนี้มันจอดนิ่งๆ มันไม่ขันน็อต มันก็ยัง ยังพออยู่ได้อยู่นิดนึง แล้วเราก็ อ่ะ เอาน็อตขันทั้งหมดแปดตัวตามที่บอกไปตอนแรก ก็เสร็จสิ้น เป็นวิธี เปลี่ยนกรองอากาศง่ายๆครับ ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้เพียงแค่ถอดน็อตแปดตัว อ่ะ ด้านในก็เป็นเก้า ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไลค์ แชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย see you again next time.